อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1301 ทันสวรรค์มาถึงแล้ว เหล่าเซียนนับพันยังคงนั่งอยู่นอกรอยแยกอวกาศถัดกับสำนักมาร พวกเขากำลังบ่มเพาะฟื้นฟูพลังดั้งเดิมของตัวเอง บางคนลืมตาขึ้นมามองไปยังรอยแยกอันมืดมิด พวกเขาคุ้นชินกับชีวิตแบบนี้มาหลายปี สมาชิกของสำนักมารทั้งสามคนที่ล้อมรอบด้วยแสงสีฟ้าต่างก็นั่งอยู่ไกลๆมองไปยังรอยแยกอวกาศอยู่เป็นพักๆ หวังหลินเข้าไปในรอยแยกได้เกือบ1 เดือนแล้ว1 เดือนถือว่าเป็นช่วงเวลาสั้นมากสำหรับเหล่าเซียน บ่อยครั้งที่การฝึกฝนช่วงหนึ่งจะกินระยะเวลาหลายเดือน ทว่าเซียนรอบด้านและเซียนทั้งสามจากสำนักมารต่างก็ไม่สามารถบ่มเพาะได้เป็นเวลานานนัก ด้วยเพราะรอยแยกอวกาศที่พวกเขาคุ้นเคยต่างก็ประหลาดยิ่ง รอยแยกอวกาศเงียบสงัดเกินไปเงียบจนน่ากลัวราวกับเป็นดินแดนแห่งความตายซึ่งมันหาได้ยากยิ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกอสูรมักจะร้องคำรามอยู่ข้างในและพุ่งออกมา แต่ตอนนี้กลับเงียบสนิท แม้รอยแยกจะเงียบสนิทแต่กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอย่างต่อเนื่อง แม้จะบางเบาแต่มีอยู่ตลอดราวกับมีการฆ่าล้างสังหารเกิดขึ้นในรอยแยกและทำให้โลกข้างในกลายเป็นขุมนรก ความเงียบและกลิ่นคาวเลือดทำให้เกิดแรงกดดันที่มองไม่เห็นเพิ่มขึ้นทุกวินาที แรงกดดันหนักหน่วงกดลงบนจิตใจเซียนทุกคนจนไม่สามารถทำให้สงบจิตใจลงได้ วินาทีนั้นลำแสงสีเขียวสายหนึ่งโผล่ออกมาจากรอยแยก เมื่อแสงสีเขียวปรากฏสายตาทุกคนจ้องมองออกไปเผยให้เห็นเป็นชายชราในกลุ่มหกอัจฉริยะ หลายวันก่อนเขาตัดสินใจลอยเข้าไปในรอยแยกเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครหยุดเขาเพราะทุกคนต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่ ตอนนี้พอชายชรากลับมาใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจปนไม่เชื่อสายตา เมื่อสายตาทุกคนมารวมกันเขาจึงเอ่ยเสียงแหบพร่า มันเต็มไปด้วยซากศพซากอสูรทั้งหมด พวกมันเป็นเศษซากและถูกพลังสายหนึ่งผลักเข้าไปในส่วนลึกของรอยแยกอวกาศ ข้าไม่ได้เข้าไปลึกเกินไปเพราะกลิ่นคาวเลือดหนาแน่น ข้าสัมผัสได้ว่ามีอสูรตายอยู่ข้างในมากเกินไปจนก่อตัวเป็นทะเลโลหิต มีอสูรอยู่ทุกระดับแม้กระทั่งราชาอสูรทั้งหมดทุกสังหารในการโจมตีครั้งเดียวร่างกายระเบิดแหลกเหลว คำพูดของชายชราทำให้สีหน้าเซียนทั้งหมดรอบด้านเปลี่ยนไปมหาศาลแม้จะพอคาดการได้ พวกเขาก็ยังตกตะลึงอยู่ดี ต้องเป็นเพราะเซียนที่เข้าไปช่วยหลี่เฉียนเหมยเมื่อ1 เดือนก่อนแน่ ระดับบ่มเพาะของเขาล้ำลึกจึงสามารถทำให้เกิดหายนะแบบนั้นในรอยแยกได้ เพียงแต่ทั้งหมดนี้มันน่าตกตะลึงเกินไป ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งอย่างไรก็ตัวคนเดียวเขาล้างบางขนาดนั้นได้อย่างไร แม้กระทั่งผู้อาวุโสของสำนักมารก็มิอาจเทียบกับเซียนคนนั้นได้ ผู้อาวุโสกระทั่งโดนซ่อนอาการบาดเจ็บด้วยฝีมือเขา แต่ไม่ว่าความแข็งแกร่งน่าตกตะลึงแค่ไหนข้าไม่คิดว่าเขาจะทำเรื่องทั้งหมดนั้นได้ อีกทั้งข้างในมีอสูรดุร้ายมากนักเขาเพียงแค่ตัวคนเดียวแท้ๆ เป็นไปได้ว่ามีจักรพรรดิอสูรตนใหม่ถือกำเนิดหรือกำเนิดอสูรรูปร่างมนุษย์พวกมันต่อสู้กันเองหรืออาจจะเป็นจักรพรรดิอสูรอันลึกลับ หลังจากเซียนรอบด้านได้ยินสิ่งที่ชายชราพูดจึงเกิดเสียงอึกทึกพวกเขามองไปที่รอยแยกและตื่นตัวขึ้นคนทั้งสามจากสำนักมารต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดไปด้วยหนึ่งในนั้นนำหินหยกออกมารายงานกลับไปที่สำนักมาร แต่ทันใดนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขึ้นในอวกาศด้านนอกรอยแยก เนื่องด้วยอวกาศอันมืดมิดมีกลุ่มก๊าซส่องสว่างการมืดขึ้นเพียงเล็กน้อยจึงไม่ส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยของเหล่าเซียนทุกสิ่งยังคงเห็นได้ ทว่าทุกอย่างดูเหมือนจะมืดลงแรงกดดันทรงพลังโผล่ออกมาจากทุกทิศทางและรวมเข้าด้วยกัน เกิดเสียงแตกร้าวดังกึกก้องออกมา ราวกับอวกาศเองกำลังโดนแรงกดดันนี้บีบรัด เซียนกลุ่มหนึ่งที่มีระดับบ่มเพาะต่ำลงไปพลันหน้าซีดทันทีเสียงปะทุดังออกมาจากร่างกายราวกับกระดูกเสียดสีเข้าด้วยกันพวกเขากระอักโลหิตและตกอยู่ในอาการบาดเจ็บ นี่มันอะไรสีหน้าเซียนหลายพันคนเปลี่ยนไปพวกเขาแพร่กระจายพลังงานเพื่อต่อต้านจากนั้นมองขึ้นทันทีพวกเขาเห็นก้อนเมฆปรากฏขึ้นในอวกาศด้านบนก้อนเมฆที่ไม่ควรปรากฏขึ้นในอวกาศกลับปรากฏขึ้นมา ก้อนเมฆเป็นสีม่วงและไร้ขอบเขตปรากฏขึ้นมาจากอากาศเบาบางและห่อหุ้มพื้นที่ดวงดาวแห่งนี้ ก้อนเมฆยังคงเคลื่อนไหวและรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ก้อนเมฆรวมกันแรงกดดันรุนแรงขึ้นส่งเสียงดังสนั่นออกมาภายใน เสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์และทำให้อวกาศสั่นสะเทือน ราวกับในก้อนเมฆมีรอยยกสู่อีกโลกหนึ่งและมีตำหนักขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมา ตำหนักแห่งนี้สร้างขึ้นจากหยกสีขาวและดันออกมาภายนอกอย่างต่อเนื่องเสียงดังสนั่นรุนแรงยิ่งขึ้นเสียงสายฟ้าแปลบปลาผ่านก้อนเมฆ อวกาศสั่นสะเทือนรุนแรงราวกับกำลังพังทลาย แรงกดดันรุนแรงยิ่งขึ้นก้อนเมฆไร้ก้นบึ้งแพร่กระจายไปเรื่อยๆ พริบตาเดียวมันก็ครอบคลุมเขตระดับ9เกือบทั้งหมด เหล่าเซียนหลายพันคนสั่นสะเทือนและตะลึงงันเมื่อมองไปยังก้อนเมฆด้านบน ความหวาดกลัวผุดขึ้นมาจากดวงวิญญาณทันทีไม่รู้ว่าใครล่าถอยไปก่อนเหล่าเซียนหลายพันคนรีบทะยานหนีอย่างรวดเร็วต้องการออกห่างจากก้อนเมฆเหล่านี้ ทันสวรรค์นี่มันคือทันสวรรค์ เสียงร้องโศกเศร้าดังออกมาจากฝูงชนยามที่เซียนรอบด้านได้ยินเช่นนี้ สีหน้าทั้งหมดซีดเผือดรีบถอยอย่างยิ่งไม่คิดชีวิต ทันสวรรค์มันเป็นทันสวรรค์จริงๆเซียนทั้งสามจากสำนักมารสั่นเทาและเกิดแววตาหวาดกลัวพวกเขาล่าถอยโดยไม่ลังเล เกิดเสียงคำรามสั่นสะเทือนเลือนลั่นออกมาจากก้อนเมฆและสั่นพื้นที่ดวงดาวเซียนหลายร้อยกระอักโลหิตและสลบทันทีเสียงเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นกระแทกและแพร่กระจายพริบตาเดียวมันสั่นสะเทือนไปทั้งเขตระดับ9หมอกหนาแน่นในเขตนี้พังทลายในพริบตา อสูรดุร้ายที่ซ่อนอยู่ภายในทั้งหมดต่างก็ส่งเสียงร้องคำรามด้วยความตื่นตระหนก ราวกับเกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลกขึ้นในเขตระดับ9และเริ่มเกิดความโกลาหล พอก้อนเมฆปรากฏขึ้นมาและเกิดเสียงดังสนั่นสะเทือน เหล่าผู้อาวุโสในสำนักมารต่างก็ตื่นขึ้นจากการบ่มเพาะสีหน้าแต่ละคนเปลี่ยนไปมหาศาลและเหาะเหินทะยานออกมาจากดาวเคราะห์เซียนผู้อาวุโสของสำนักมารออกมาทั้ง16คนพอเห็นก้อนเมฆจึงหรี่ตาแคบกันทั้งหมด นี่มันทันสวรรค์แบบไหนกัน ขณะที่เหล่าผู้อาวุโสตกอยู่ในอาการตกตะลึงน้ำเสียงเก่าแก่ดังออกมาจากสำนักมาร นี่มันวิบากไร้จุดจบราวกับเขาเองก็กังวลเกี่ยวกับทันสวรรค์นี้เป็นอย่างยิ่งพอผู้อาวุโสทั้ง16คนได้ยินเสียงนี้พวกเขามองไปที่สำนักด้วยความเคารพขอคารวะผู้อาวุโสระดับสูง ลำแสงสายหนึ่งพุ่งออกมาจากสำนักมารและเปลี่ยนกลายเป็นชายวัยกลางคน แม้เขาจะดูเยาว์วัยแต่เปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ราวกับอยู่มานานมากชายวัยกลางคนมองไปที่ก้อนเมฆพลางเอ่ยออกมาทันสวรรค์มีหลายรูปแบบมีทั้งสายฟ้าวิญญาณอำนาจและแบบอื่นๆมีเพียงวิบากไร้จุดจบเท่านั้นที่น่าหวาดกลัวที่สุด มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและลือกันว่ามีพลังอำนาจเทียบเท่าสวรรค์เองมันจะฆ่าล้างผลาญโดยไม่ต้องสงสัยแน่ข้าสงสัยเหลือเกินว่าเซียนคนใดที่ไปกระตุ้นทันสวรรค์นี้โดยไม่คาดคิด ครั้งหนึ่งเจ้าสำนักกล่าวว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นจำเป็นต้องผ่านวิบากไร้จุดจบให้ได้ข้าไม่คาดคิดว่าจะมาเห็นมันในวันนี้จงเปิดค่ายกลสำนักและปล่อยให้เซียนทั้งหมดเข้ามาข้างใน ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะโดนทันสวรรค์นี้ทำลายไปหมดชายวัยกลางคนจ้องมองก้อนเมฆสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดยิ่งคำพูดเขาเป็นเหมือนคำสั่งผู้อาวุโสทั้ง16คนแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณและทะยานไปหาดาวเคราะห์เซียนทันที สมาชิกสำนักมารส่วนใหญ่ทะยานออกมาและนำทางเหล่าเซียนที่สนามรบให้เข้าสู่สำนักศิษย์สำนักมารเป็นเหมือนกองทัพเมื่อมีคำสั่งจึงเคลื่อนพลอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพพวกเขาใช้วิธีการบางอย่างและชี้นำทางเซียนทั้งหมดเข้าสู่สำนักมารได้อย่างรวดเร็ว เมื่อไม่มีเซียนคนใดอยู่นอกสำนักมารค่ายกลสำนักจึงเปิดใช้งานเสียงคำรามดังสนั่นดูเหมือนจะแข่งขันกับทันสวรรค์ ไม่นานนักดาวเคราะห์ของสำนักมารทั้งหมดจึงถูกล้อมรอบด้วยค่ายกล ไม่มีคนไหนในสำนักมารที่ไปกระตุ้นทันสวรรค์ ดังนั้นด้วยการเปิดใช้ค่ายกลนี้จึงไม่มีอันตรายใดเกิดขึ้นกับสำนักข้าอยากจะเห็นเสียจริงว่าใครกันที่ไปกระตุ้นทันสวรรค์ไร้จุดจบนี้ขึ้นมาโดยไม่คาดคิด ดวงตาของชายชราเรืองแสงสว่างราวกับสายตาสามารถมองทะลุอวกาศไปยังรอยแยกได้ ก้อนเมฆแพร่กระจายอย่างบ้าคลั่งในเวลาเพียงไม่นานมันก็ห่อหุ้มเขตระดับ9ทั้งหมดเอาไว้ แสงและสายฟ้าในก้อนเมฆล้วนหนาแน่นและสั่นสะเทือนเซียนทุกคนที่พบเห็น ขณะที่ก้อนเมฆแพร่กระจายออกไปรอยแยกสู่อีกโลกหนึ่งก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ ตำหนักสีขาวขนาดใหญ่ออกมาได้ครึ่งทาง ผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักมารจึงหรี่ตาแคบที่ได้เห็นอารามสีขาวภายในก้อนเมฆ เขาเห็นว่ามีรูปปั้นเป็นคนนั่งอยู่ด้านหน้าของตำหนัก มีกระบี่หินสองเล่มถูกแทงเข้าไปในพื้นเบื้องหน้ามันอีกที ตอนที่ 1302 ปกคลุมผืนฟ้าด้วยมือเดียว เสียงสายฟ้าคำรามดังสะท้อนอย่างบ้าคลั่งออกมาจากก้อนเมฆ พวกมันเชื่อมต่อกันไม่มีที่สิ้นสุดก่อตัวเป็นเสียงอึกทึกรุนแรง เสียงของสายฟ้านี้เกินคำอธิบายไปแล้ว เสียงแพร่กระจายไปตามอวกาศและผลักสายหมอกออกไป พวกอสูรหมอกจำนวนมากตายไปเพราะคลื่นกระแทกด้วยซ้ำ แผ่นดินป่าล่มสลายทีละจุดแม้กระทั่งค่ายกลสำนักมารยังกระพริบวูบวาบ เนื่องจากต้านทานพลังอำนาจที่เพิ่มขึ้นของสายฟ้าที่ดูเหมือนอยู่มาตั้งแต่บรรพกาล เหล่าเซียนนับไม่ถ้วนในสำนักมารต่างก็ตัวสั่นเบื้องหน้าสายฟ้านี้และไม่กล้าต่อต้านมันเลย ราวกับพวกเขาเป็นแค่มดปลวกอยู่ใต้อำนาจสวรรค์และไม่อาจทนยืนไหวใต้อำนาจนี้ ทันสวรรค์แบบนี้ทันสวรรค์แบบนี้วินาทีนี้สายฟ้าทันสวรรค์แก่สลักลงไปในใจเซียนทุกคน และเกิดเป็นตราประทับที่ไม่อาจลบเลือนออกไปได้ หากพวกเขาไม่สามารถทะลวงผ่านตราประทับนี้ได้ก็จะทำให้ระดับบ่มเพาะหยุดลงตลอดชีวิตที่เหลือ แต่หากสามารถทะลวงผ่านออกไปได้ระดับบ่มเพาะแต่ละคนจะเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล เสียงสายฟ้ารุนแรงหนาแน่นไปทั่วอวกาศวินาทีต่อมาเสียงดังขึ้นจนฉีกกระชากสายฟ้าแพร่กระจายผ่านเขตระดับ9แม้แต่เขตระดับ8ยังได้ยินชัดเจน เสียงแห่งการลงโทษเสียงแห่งการลงโทษสายฟ้าดูเหมือนจะดังกึกก้องด้วยสองคำนี้ เมื่อสายฟ้ากดทับทุกเสียงในโลกประกายสายฟ้าพุ่งออกมาจากก้อนเมฆและห่อหุ้มไปทั่วเขตระดับ9เหล่าสายฟ้าเป็นสีม่วงและพุ่งออกไปอย่างงดงามเข้าหารอยแยกอวกาศนอกสำนักมาร ประกายสายฟ้าสีม่วงแทนที่ทุกอย่างในท้องฟ้าและดึงดูดความสนใจของเซียนทุกคนในเขตระดับ9มีสายฟ้ามาเกินไปทั้งยังหนาแน่นยิ่งส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ ขณะที่เหล่าสายฟ้าพุ่งออกไปดูเหมือนพวกมันจะข้ามผ่านระยะทางอันห่างไกลในพริบตา ราวกับไม่มีสิ่งใดในโลกสามารถหยุดพวกมันได้และระยะทางไม่มีอยู่จริงสำหรับพวกมัน เหล่าสายฟ้าไร้ขอบเขตได้ทะลุผ่านก้อนเมฆจนก่อหุ้มทั้งเขตระดับ9ในพริบตา ก่อตัวเป็นตาข่ายยักษ์ล้อมรอบรอยแยกอวกาศและควบแน่นเป็นสายฟ้ายาวหมื่นฟุต ตึงตัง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 สายฟ้าพุ่งเข้าหารอยแยกพร้อมด้วยจิตสังหารที่หวังจะทำลายทุกอย่างที่มันตกลงไป สายฟ้าดึงดูดความสนใจของทุกคนจนความคิดขาวโพลนสิ่งเดียวในหัวคือสายฟ้าทันสวรรค์นี้มันเหนือคำบรรยาย ประกายสายฟ้านี้ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดจะขัดขวางหรือต่อต้านได้ขณะที่มันตกลงไปบนรอยแยกอวกาศ ร่างสีแดงตนหนึ่งก้าวเดินออกมาเมื่อร่างนั้นปรากฏกลิ่นคาวเลือดมหาศาลตามติดมาด้วยทั้งจากเสื้อผ้าบนร่างและกลิ่นอายของเขา ราวกับเขาสังหารไปเยอะมากในรอยแยกอวกาศจนกลิ่นคาวเลือดรวมกันรอบตัวเขา เขาปรากฏตัวในขณะที่สายฟ้าตกลงมามันเข้าประชิดรวดเร็วเกินไป มันกำลังจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่านและทำให้หายวับไปจากโลกนี้ ร่างสีแดงนั้นคือหวังหลินวินาทีที่สายฟ้าเข้ามาใกล้หวังหลินใช้แขนขวาปกป้องหลี่เฉียนเหมยและแขนซ้ายต้านทานกับสายฟ้า หนึ่งคนหนึ่งฝ่ามือและสองดวงตาไม่แยแสนั้นดูเหมือนจะปกคลุมผืนฟ้า วินาทีที่เขาก้าวเดินออกมาจากรอยแยกดูเหมือนเขาจะท้าทายสวรรค์และอำนาจแห่งทันสวรรค์ไปแล้ว ตึงตัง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 สายฟ้าและฝ่ามือหวังหลินเข้าปะทะกันก่อเกิดเป็นเสียงดังรุนแรงยิ่ง อวกาศรอบๆหวังหลินพังทลายรอยแยกอวกาศด้านหลังเขาฉีกขาดจนเปิดกว้างออกไปหลายเท่า ร่างกายเขาสั่นเทาแขนซ้ายสั่นไหวเล็กน้อยทว่าสีหน้าเป็นปกติธรรมดาและบีบมืออย่างรุนแรง สายฟ้าทันสวรรค์มันไร้ประโยชน์ที่จะสู้กับข้าขณะที่บีบรัดเสียงดังสนั่นกึกก้อง สายฟ้าคำรามอย่างบ้าคลั่ง อำนาจที่ไม่คาดคิดโผล่ออกมาจากแขนซ้ายหวังหลินเขากำลังจะต่อสู้เพื่อควบคุมสายฟ้าจากสวรรค์ สองอำนาจในสายฟ้าเข้าปะทะกันจนสายฟ้าระเบิดออกมาโดยมีหวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง วินาทีนั้นทั่วทั้งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนกลายเป็นแอ่งสายฟ้าเสียงดังสนั่นดำเนินต่อไปถึงแม้สายฟ้าจะพังทลายหวังหลินไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว เขาไม่ได้จะต่อต้านเสียงทันสวรรค์แต่จะทะลวงทันสวรรค์ไปด้วย มือขวาจับหลี่เฉียนเหมยเหวี่ยงนางไว้ข้างหลังพลังดั้งเดิมก่อตัวเป็นเชือกผูกทั้งสองไว้ด้วยกัน หลังจากทำเช่นนี้แล้วหวังหลินใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างสร้างผนึกและโบกสะบัด แอ่งสายฟ้าที่มีเขาอยู่ตรงกลางพลันร้องคำรามอีกครั้งข้าคือสายฟ้าด้วยสิทธิการควบคุมสายฟ้าสายฟ้าทั้งมวลจงฟังคำสั่งข้ายกขึ้น คำพูดหวังหลินเต็มไปด้วยอำนาจเสียงดังสนั่นกึกก้องสายฟ้าสีม่วงร้องคำรามและพุ่งเข้าหาเขาแสงสายฟ้าไร้ขอบเขตและหมุนเป็นวงกลมรอบหวังหลิน ผู้คนในสำนักมารต่างก็หวาดกลัวและตะลึงงันกับเรื่องทั้งหมดนี้ผู้อาวุโสระดับสูงมีแววตาเปล่งประกายเจิดจ้าและสูดหายใจลึก หวังหลินชี้นิ้วไปที่ก้อนเมฆในท้องฟ้าและร้องคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์จงทำลายทันสวรรค์ให้ข้าซะสายฟ้าดังสนั่นกึกก้องดูบ้าคลั่งจากนั้นก่อตัวเป็นสายฟ้าขนาดหมื่นฟุตพุ่งเข้าหาก้อนเมฆด้วยอำนาจหวังหลินอยู่เต็มเปี่ยม ก้อนเมฆและสายฟ้าปะทะกันส่งเสียงดังสนั่นคึกคะนองเสียงรุนแรงกว่าครั้งไหนๆและแพร่กระจายไปทั่วเขตระดับ9ณสำนักเทพเจ้ามู่ปิงเหมยตื่นจากการบ่มเพาะฝึกฝนในระยะเวลา10 ปี นางมองออกไปข้างนอกและพบว่าท้องฟ้ามืดมิดและสั่นเทารุนแรงราวกับกำลังล่มสลาย หวังซานซานด้านข้างนางหน้าซีดและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ลึกเข้าไปในสำนักเทพเจ้าในห้องที่ฉุยเต้าอยู่แสงเจ็ดสีตรงกลางหน้าผากทุเลาลง ปลายลิ่มเจ็ดสีเผยตัวมันเองออกมาเส้นเลือดบนร่างกายเขาปูดพองเขากำลังบังคับลิ่มเจ็ดสีออกมา สายฟ้าดังสั่นจากก่อนหน้านี้ไม่ได้รบกวนเขาเลยเขากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตและถึงแม้ท้องฟ้าจะล่มสลาย เขาก็คงไม่มองดูสมาธิทั้งหมดของเขากำลังเพ่งบังคับให้ลิ่มเจ็ดสีออกมา ทว่าวินาทีนั้นสายฟ้าดังสนั่นกึกก้องอีกครั้ง ทั้งยังแฝงอำนาจของหวังหลินอยู่ในเสียงด้วยมันตกเข้าถึงหูของฉุยเต้า ลิ่มเจ็ดสีที่หมองหม่นไปแล้วและกำลังจะถูกดันออกมา วินาทีนั้นพอมีอำนาจหวังหลินดังสะท้อนกึกก้องจึงเปล่งประกายเจิดจ้าอีกครั้งแสงกระพริบรุนแรงทำให้ฉุยเต้าสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาล เขากระอักโลหิตสิ่งที่ทำไปอย่างยากลำบากกลับไม่เสร็จสิ้นเขาจ้องไปข้างหน้าและร้องคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ สำนักทะลวงสวรรค์ในเขตระดับ9ต่างก็ได้ยินเสียงสายฟ้านี้และเห็นก้อนเมฆกำลังม้วนตัว พวกเขาเปิดค่ายกลป้องกันสำนักขึ้นมาทันทีเจ้าสำนักทะลวงสวรรค์นั่งอยู่ในห้องปิดจ้องมองบนท้องฟ้าดวงดาราอย่างเงียบเชียบ หลังจากผ่านไปสักพักเขาก็ถอนหายใจและสะบัดแขนเสื้อ ทะลวงเปิดค่ายกลสำนักและพุ่งเข้าหาก้อนเมฆทานสวรรค์ที่กำลังพุ่งเข้าหารอยแยกในสำนักมาร นอกจากสำนักมารสำนักเทพเจ้าและสำนักทะลวงสวรรค์ยังมีสำนักพูดผีอยู่อีกด้วย ตอนนี้ลึกเข้าไปในก้อนเมฆมีดาวเคราะห์เซียนดวงหนึ่งที่เปิดค่ายกลป้องกันไว้แล้ว ทว่ามีเงายักษ์ร่างหนึ่งอยู่เหนือค่ายกลเงานี้มีเขาเดียวราวเทพปีศาจ มันจ้องไปที่ก้อนเมฆด้วยความโลภและปลดปล่อยกลิ่นอายชั่วร้าย ในแววตามีดวงดาวปีศาจทั้งเก้ากำลังหมุนติ้วทุกครั้งที่หมุนจะมีพลังลึกลับเข้าไปในร่างมันเสียงดังสนั่นแพร่กระจายออกจากเขตระดับ9เข้าสู่เขตระดับ8ทำให้เหล่าเซียนในเขตนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาลความคิดแต่ละคนสั่นไหวและตกอยู่ในอาการสับสน นอกรอยแยกอวกาศถัดจากสำนักมารหวังหลินนำพาหลี่เฉียนเหมยและมองขึ้นไปบนก้อนเมฆสีม่วงทันสวรรค์นี้ทรงพลังที่สุดมันประหลาดยิ่งนัก เขาอดคิดไม่ได้ว่าเหมือนตอนที่อยู่ในดาราจักรพันธมิตรเซียนเขาเห็นโลกประหลาดที่มีทั้งรูปปั้นเหล่ามารโบราณปีศาจโบราณและเทพโบราณตั้งอยู่พร้อมกับมีผู้เยาว์ลึกลับนั่งอยู่บนรูปปั้น สายตาเขาเจาะทะลวงก้อนเมฆและเห็นชัดถึงตำหนักหยกขาวซึ่งโผล่ออกมาเกือบสุดเข้าสู่อีกโลกใหม่เขายังเห็นว่ามีรูปปั้นคนนั่งอยู่บนตำหนักและมีกระบี่หินสองเล่มเบื้องหน้ารูปปั้นทันสวรรค์นี้ยังไม่กระตุ้นอย่างสมบูรณ์มันไม่มากพอจะทะลวงผ่านค่ายกลดินแดนปิดผนึกได้ วินาทีนั้นหนึ่งในสองกระบี่หินด้านหน้ารูปปั้นเกิดการสั่นเทา และปลดปล่อยควันสีเขียวราวกับก้อนเมฆและเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่เขียวทันที มันปลดปล่อยปราณกระบี่สั่นสะเทือนสวรรค์และเกินบรรยายออกมาพร้อมกับทะลวงผ่านก้อนเมฆและพุ่งหาหวังหลิน หวังหลินสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมยามกระบี่เขียวเข้าใกล้เขายกนิ้วและชี้ออกไป กวางสองตัวปรากฏขึ้นมาพร้อมกับพลังปราณกระบี่10 ล้านสายระเบิดขึ้นเสียงคำรามดังกึกก้องแต่ปราณกระบี่ทั้ง10 ล้านไม่ได้กระจายไปไหนพวกมันควบแน่นเป็นหนึ่งกระบี่และพุ่งเข้าหากระบี่เขียว กระบี่เขียวปะทะกับปราณกระบี่10 ล้านสายของวังหลินจนเกิดเสียงดังกึกก้องแสงกะพริบวูบวาบเกิดเสียงปะทุพร้อมกับกระบี่เขียวอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ยังไม่สลายหายไป วินาทีนั้นกระบี่ที่ปลดปล่อยปราณกระบี่ออกมาเกิดการสั่นเทาและเกิดรอยแตกร้าวท้ายที่สุดกระบี่ก็แตกหักเรืองแสงสีเขียวทรงพลังพุ่งหาวังหลิน หวังหลินหรี่ตาแคบทันทีสีหน้าอาการเคร่งเครียด เขาสะบัดแขนขวาจึงเกิดแสงโลหิตกระพริบว่าพร้อมกับกระบี่โลหิตปรากฏขึ้นในมือ